อ่ะ เอาส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ดับเครื่องเก็บของ เมี้ยนของ หน้าต่างติดตั้งแล้วเรียบร้อย เหลือประตูบานหนึ่ง กับโค้งตรงนี้ มื้ออื่นจั่งเฮ็ดให้แล้ว เออ เอา เดินทางกลับ ส่วนสี ตาแผนก็ทาสีเป็นที่เรียบร้อยทุกท่าน สีเหล็กนะ นี่ สีเหล็กก็ทาท่าน นี่ ก็เหลือสีเยอะอยู่นะ พอทาอยู่ เออ นะ เดี๋ยวเราก็เก็บของเดินทางกลับนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เอาเครื่องปั่นปูนกลับไปด้วย เพราะว่าหมดแนวปั่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวปั่นแล้ว เครื่องปั่นปูนกลับ
ยังตายอยู่ แล้วเขามีโรงพยาบาลส่วนตัวตายอยู่
<laughs>
เป็นลมนี่ก็ตายก็มี หาตัว